สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สุพรรณที่โทรมาเมื่อกี้เท่าเก๋
เท่าแก ที่โทรมาคุยถามไถ่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผ่าน YouTube ช่องนี้นะคะ อ่า เอฟ ซี ค่ะ วันนี้เจ๊พึ่ง เจ๊พึ่งและหัวหน้าจร๊ยมา มางานวันคล้ายวันเกิดของเอ่อว่าไงดี ผู้ เออ บอกว่าอาจารย์ดีกว่าเนาะเป็นอาจารย์ของหัวหน้าจร๊ยเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะแนะนำนะ แต่ตอนนี้หัวหน้ากำลังทำอาหารให้อาจารย์กินอยู่ นี่ค่ะ วันนี้หัวหน้าทำอะไรคะ
สมวิญญาณเด็กรถครับ
อ๋อสวมวิญญาณเด็กรถ โอ้อันนี้ย้อนย้อนย้อนถึงเมื่อครั้งกี่ปีคะยี่สิบห้า
ใช่ครับ
เออประมาณยี่สิบห้าเนาะประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกปีนี่ประมาณนี้ค่ะ
กินลงยูทูบเลย มาแล้วจัดเต็มแม่
นี่ วันนี้เมนูเด็ดของเรานะจ๊ะ เอฟ ซี จ้า
ต้มเป็ด
ต้มเป็ดเทศจ้ายั่วยั่วจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักจ้าเนี่ย
นี่นี่ลาพองเอฟลาพอง
ลาบเป็ด
แล้วก็อันนี้คือ
ลาบเป็ดครับ
ลาบเป็ดจ้า เอฟ ซี จ้าโอ้ยั่วมากเลย โอ้ยเบาเร็วน้ำลายไหลแล้ว เอฟ ซี ค่ะอีสันเบาไทยบ่ได้แล้วค่ะลาบเป็ดจ้าลาบเป็ดน้ำลายแตกสวดสวดเลยจ้า นี่เด้อนี่เด้อมาเด้ออยู่บ้านปราสาทเด้อจ้า ตอนนี้เจพึ่งอยู่บ้านปราสาทจ้า
ใครไปทางนู้นด้วย
อันนี้หัวหน้ากำลังตำน้ำจิ้ม
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็
ตำน้ำจิ้มถ้าอยากให้มันอร่อยมันก็ต้องตำแบบสามชาติครับ
เอา <laughs> เจ๊พึ่งขอหัวซะเด้อ เอฟ ซี จ๋า
เอาถ้าอยากทำให้มันอร่อยก็ต้องแบบสามชาไงครับ
โอ้ปานนั่นเลยติ เออว่าหนาเพิ่นจะแม่นมั่นเนาะพ่อหลาเซาเล่นซาโคกยายสิแตกเพิ่นเด้อค่ะ ใส่หมูนี่หัวหน้าเพิ่นก็
ย่างครับย่างไส้หมู
มักเอง มักเอง
มัน
จ้ามักเอง
เดี๋ยวค่อยดูครับ
อ่ะนี่ ไฟพร้อม อันนี้เจ๊พึ่งต้มไอ้นั่นเด้ เอฟ ซี จ๋าเนี่ย เจ๊พึ่งต้มไอ้ไส้อ่อน นี่ไส้อ่อนฮ้อนๆยั่วๆจ้า
ใส่ตันใส่ตัน
เออไส้อ่อนนี่เอามาย่าง ใส่ตันนี่เอามาต้มจิ้มโอ้ยเว้ากับเว้าผิดเด้อค่ะ เอฟ ซี อย่าถือสาเจ๊พึ่งเด้อจ้านี่นี่ได้แล้วได้แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมมากโอ้ย เอฟ ซี ค่ะมาเด้อ เอฟ ซี จ้านี่เด้อมื้อนี้เจ๊พึ่งบ่ได้ลงคลิปมื้อนี้บ่ได้หาคลิปเพราะว่าข้าแต่ยุ่งวุ่นวายอยู่เนาะจ้ามีธุระอยู่มีธุระปะปังอยู่ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายผู้ใดเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เนาะเข้าใจเจ๊พึ่งเนาะอย่าน้อยใจเจ๊พึ่งเด้อที่บ่ได้ลงคลิปเด้อเดี๋ยวมื้อนี้สิลงคลิปยาวๆให้เบิ่งนี่ที่หัวหน้าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้หัวหน้าเพิ่นถอดรถเกี่ยวอยู่หลังบริษัทจ้าทีนี้เจ๊พึ่งก็เลยบ่อยากเข้าไปกวนเขานะแล้วอีกอย่างเจ๊พึ่งก็ติดธุระก็เลยบ่บ่ได้ไปไปถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่ง เอฟ ซี อย่าน้อยใจเด้อนี่ก็ได้เมนูอาหารมาทักทายให้ให้เบิ่งเด้เนาะเนาะค่ะเนาะเนี่ยใส่อ่อนย่างยั่วๆจ้าเพื่อน
ไส้อ่อนย่างครับ
เพิ่นมาย่างให้อาจารย์ปรมาจารย์เพิ่นกิน ผุ่นปรมาจารย์เพิ่นไทยอยู่ผุ่น ก็เดี๋ยวให้ ให้เบิ่งการการการทำอาหารของหัวหน้าเนาะค่ะเนาะ ว่าสิแซ่บเสด็จเผ็ดมันขนาดใด เจพึ่งนะก็อยากให้ เอฟ ซี นะมาได้กินน้ำเจพึ่งเด้เนี่ยค่ะเบิ่งเนี่ย
ก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับ
เนี่ย อืมสมัติปะ แบบ แบบ <laughs> บอกบ่ออก ที่ย่องตะของกับย่องบ่ได้พี่น้องค่ะ เฮ็ดหาไปละเนาะ นี่ พุ่นนะ ว่านะสนุกสุขสันต์คักแน่เฮ้ยพี่น้องค่ะแซ่บหลาย มาแล้วจ้า เอฟ ซี จ๋านี่ไง ปรมาจารย์ของหัวหน้าจรอุ้ยแม่
งูร่มจาน
ต่อจ้า เอฟ ซี จ๋าต่อจ้านี่
จานป้องยจาน
ปรมาจารย์ของหัวหน้าโจยสวัสดีจ้า
ต
สีวัสดีปรมาจารย์
ไม่ได้ไป
ครับสวัสดีครับทุกคน
ของหัวหน้าโจยค่ะ
เอ่อที่
อ่ะแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวให้ เอฟ ซี ของหัว
ครับผมเอ่อ
นี่ครับ
อ่ะยืนหน่อยยืนยืนอ่ะยืนยืนยืนข้างกัน
ผมในนามเอ่อ วันนี้เอ่อ
อ่ะยืน
เอ่อ
นี่
อาจารย์อาจารย์ของหัวหน้าจร๊ยวันนี้เออ
นี่เนี่ยค่ะ
ได้มา
ถ้าไม่มีคนนี้ก็จะไม่มีจุดยืนตรงนี้
มา
เอ้ยอันนี้
วันเกิด
วันคล้ายวันเกิดของคุณตา
ของอืมของ ของพ่อของตาบัววันนี้
<laughs> อันนี้ผู้มีพระคุณอย่างสูงนะคะ เนี่ย เจ๊พึ่งกับหัวหน้าโจ้ยไม่เคยลืมเลยเนี่ย รักรักมากบอกเลย
นี่
พ่อคนที่สองอ่ะ รักมากเลย เอฟ ซี จ๋าเนี่ย เนี่ย หัวหน้าโจยท่านรักและเคารพมาก เนี่ยเห็นไหมถ้าไม่ได้คนนี้นะ
อ่า
บอกเลย เอฟ ซี จ๋า หัวหน้าโจยก็คงจะไม่ได้มาทำอะไรที่ตลกสนุกสนานให้ เอฟ ซีได้ชมนะไม่จะอาจ
จะไม่มีครับ ถ้าถ้าไม่มีคนนี้จะไม่มีครับ
แทบแทบจะไม่มีเลย นี่คือนี่คือคนคนปั้น ปั้นให้หัวหน้าโจ้ยเป็น เป็น เป็นคนขับแมคโครตั้งแต่
ถ้าคนเราจะปั้นต้องปั้นขาก่อนครับ มันถึงจะเดินได้
เออ เอ้ย
ถ้าปั้นแขนไม่ได้ครับ
เด็ดเด็ดมาก
ต้องปั้นขาก่อน
เอ้ย
เรียกว่า
นี่ค่ะ นี
ระบบ่ ปรมาครู
อันนี้อันนี้ก็รักษาคำพูดแล้วนะ เอฟ ซี นะ ที่ว่าจะพามาชมแบบว่าพาจะพามาแนะนำให้รู้จักที่ ที่ผู้มีพระคุณของหัวหน้าโจ้ย
คนขับเออบอกว่าบอกด้วยว่าคนขับแมคโครอยู่อำเภอบ้านกรวด
นี่คนนี้ค่ะ
อืม
ต้นต้นเลย
เออต้นต้น
เนี่ยต้นต้นของอำเภอบ้านกรวดค่ะถ้ารุ่นของ
ระดับปรมาจารย์อย่างนี้
รุ่นของเอ่อรุ่นพ่อๆประมาณเนี้ยจะรู้จักกันจ้ะแต่ตอนนี้ท่านก็ประมาณว่าเกษียณแล้วค่ะ มีหลานเยอะ ก็เลี้ยงหลาน นี่ค่ะ ทุกคนประมาณนี้ หัวหน้า
สวัสดีการถ่ายยูทูบ
จัดโอ้
ด้วยนะ
มันต้องเตะอย่างนี้เนี่ย
มันแตกเหรออ๋อเหรอ
ใช่มันต้องเตะอย่างนี้เนี่ย
โอ้มัน
อย่างนี้เนี่ย
โอ้
อยากแตกกว่านี้
ว้าว กำลังยั่วยั่วเลยจ้ะ เอฟ ซี จ๋า โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วยติดตามกันด้วย
น้ำชานะครับ วันนี้เจ
วันนี้ก็
นี่เจใครอยากเห็นหน้าเจนะครับนี่
เฮ้ยเดี๋ยวหลุดหลุดหลุดเฟรมหลุด
นี่นี่
ของ
อันนี้คือเจ๊พึ่งนะครับ
วัววันนี้
นี่เจ๊พึ่งของ
ฮะ
ของอะไรนะ
หัวหน้าจร๊ย
หัวหน้าจะรู้
หัวหน้าโจรครับนี่ครับ
CATซิ่ง
หัวหน้าโจร
สวัสดีจ้า
เมนูนะครับ เมนู
เว้ย
นี่ครับ
ใครเห็นมีดน้อยบ้างวะ
กำลังงามครับ
กำลังจะแบบ
เห็นหรอก
ฮะ
ให้มันเหลืองยังหน่อย
น้อยที่อยู่แถวนู้นเลย
นี่เหลืองจักหน่อยนี่
เออ
ไม่เห็นทาง
เลืองตันเต็กกีทาจอ
เอา
อืม
ไม่ใช่
ทีมงาน
นั่น
อันนี้ก็
เมีย
ของ
ภรรยาของผู้เกษียณนะครับ
เฟซบุ๊กของ
ผู้เกษียณไปแล้ว
ตัวตัวหมดได้อันเอ้ย
ถือกล้องนานไม่ได้มือแข็ง
อันโซ่
เจียว
เจ๊เจ๊นะ
เจียวโอ้ จิ๋ว
นี่ค่ะเจ๊พึ่งก็รักและคิดถึง เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งทุกคนนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็อาจจะหายคิดถึงกันเนาะวันนี้ทั้งวันเลยไม่ได้เห็นคลิปเนาะแต่ก็อย่างน้อยก็ได้ลงบรรยากาศ
เดี๋ยวเราเจอกันที่งานสัก
โอเคค่ะนี่
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้น่าจะ
เตะ
ใช้
อีกสองวันอะ เอฟ ซีบอกได้เลยว่าประมาณอีกสองวัน
ใช่เราเราจะมี เราจะมีเซอร์ไพรส์อีก
เซอร์ไพรส์อีกแล้วจ้ามีเซอร์ไพรส์มาอีกแล้วจ้า พอถามปั๊บบอกว่าไม่บอก
ตามด้วยติดตาม
คำนี้ตลอดไม่บอกจ้า นี่อะ
โอ้
ว่าไงคะโอ้ย
มา กดเจ๊ขึ้นเหรอ
กำลังยั่วยั่วเลยจ้ากำลังยั่วยั่วเลยจ้า
ไม่ถ้าหัวหน้าจะรู้จะขึ้น
มีการ
เนี่ย
ถ้าเจ๊พึ่งยังไม่ขึ้น
แมคโครอะไร
เนี่ยแซบเวอร์ แซบเวอร์ค่ะขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณสำหรับยอดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งสั่นให้เจ๊พึ่งเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆเลยรักและคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะคะหวังว่าเราจะรักกันและดูแลกันไปแบบนี้นานๆนะคะ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อการแจ้งเตือนจะได้ ก่อนใคร
เอย
นี่
โอ้ย
นี่ปันมากับตีแล้วเนี่ย
ปั้นมากะตี
ปันมา ครับ
คุณตาบอกว่าปั้นมากะตี
เออ นอนป่านอนดงด้วยกันอย่างนี้แหละ
มีมีใคร
อืม
มีใครกล้าไปนอนตรงสะพานนั้น
อืมอันนี้เขาเริ่มเริ่มรำลึกถึงอดีตแล้วค่ะเขาเริ่มรำลึกถึงอดีตแล้ว
พี่พี่ไปนอนสะพานแล้วพาสาวไปนอนใช่ไหมครับ
อืม
ฮะ
อดีตอดีตที่กว่าจะมาเป็น
ไม่เก่าแต่ก่อนมีสาวที่ไหนครับ
เลยสมัยก่อน
แต่ก่อนเขาเกลียดคนขับรถ
กินเร็วกินเร็ว
แต่ทุกวันนี้ใครได้ผัวคนขับรถอนาคตเป็นคุณนาย
อายุ
ใช่หรือเปล่า
โอ้
ไม่
ไม่จริงหรอก อย่าเหมือนยังไม่ได้เป็นคุณนายเลยดู
ครับขอบคุณมากครับที่รับชมเอาแค่นี้นะครับ
อืม
สวัสดีครับผม
สำหรับเอ่อ เอฟ ซี ท่านไหนที่คอยคอยไลฟ์สดเนาะเดี๋ยวขอขอเวลาอีกสักแป๊บเนาะ
แป๊บหนึ่งครับ มัน
ตอนตอนนี้ยังครุขระอยู่อ่ะตอนนี้ยังครุขระอยู่ก็อีกสักแป๊บเดี๋ยวเจ๊พึ่งกับหัวหน้าโจ๊ยก็
ในการติดตามได้นะแต่เวลาไม่รู้
ก็ก็ทำตามสัญญา อืม
เกมกูเล่นเกมมัน
เดี๋ยวเจ๊พึ่งเจ๊พึ่งกับหัวหน้าโจ๊ยก็จะมาทำตามสัญญาเนาะ
ฮะ เออมีกูอุ้มเนียงมาชุดนี่เองเหม่ง
ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะคะ รักและคิดถึง เอฟ ซี อ่ะ
เตรียมมา
bye bye เอฟ ซี หน่อยเร็วปิดปิดปิดให้หน่อย ปิดหน่อย
โจ้อยู่ไหนดอก
ฝากหน่อยเร็วฝากช่องก่อน ฝากช่องด้วยค่ะ อ่ะ
ฝากช่องหัวหน้าจร๊ย
เนี่ย
CATซิ่งด้วยนะครับ
และ
อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตาม อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาแจ้งเตือนมันจะได้
กดตับตะไคร้
เห็นก่อนใคร
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ